ผู้สูงอายุดูด่วน รัฐประกาศแล้วให้ความช่วยเหลือ ผู้สูงอายุทั่วประเทศ ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ มีผลแล้ว เกณฑ์ใหม่ปล่อยกู้เงินประกอบอาชีพ เพิ่มโอกาสผู้สูงอายุเข้าถึงแหล่งทุนได้ง่ายขึ้น กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการผู้สูงอายุ แจ้งหลักเกณฑ์ใหม่ในการกู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพของกองทุนผู้สูงอายุ เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปดังนี้ คุณสมบัติของผู้กู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพ หนึ่ง มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สอง ประสบปัญหาความเดือดร้อนด้านเงินทุนประกอบอาชีพ จากเดิมมีความจำเป็นขอรับการสนับสนุนเงินกู้ยืมประกอบอาชีพ สาม มีความสามารถในการประกอบอาชีพ ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย คนไร้ความสามารถ คนเสมือนไร้ความสามารถ คนวิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ จากเดิมมีสภาพร่างกายแข็งแรงประกอบอาชีพได้ ห้า มีปัจจัยในการประกอบอาชีพ หก มีสถานที่ในการประกอบอาชีพในจังหวัดเดียวกันกับที่ได้ยื่นคำร้องขอกู้ยืมไว้ เจ็ด ไม่เป็นผู้กู้หรือผู้ค้ำของกองทุนผู้สูงอายุ แปด คู่สมรสหรือบุคคลซึ่งอยู่กินกันฉันสามีภริยาโดยมิได้จดทะเบียนสมรส ต้องไม่เป็นผู้ค้างชำระเงินกองทุนผู้สูงอายุ กำหนดเพิ่มเติม ส่วนคุณสมบัติของผู้ค้ำประกันกู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพมีดังนี้ หนึ่ง เป็นผู้บรรลุนิติภาวะตามกฎหมาย และมีอายุไม่เกิน ห้าสิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ จากเดิมมีอายุไม่เกิน ห้าสิบเก้า ปีบริบูรณ์ สอง มีภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านอยู่จังหวัดเดียวกับผู้ขอกู้ยืม สาม เป็นผู้มีรายได้หรือเงินเดือนประจำไม่น้อยกว่า เก้าพัน บาท จากเดิมเป็นผู้มีรายได้หรือเงินเดือนประจำ สี่ ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย คนไร้ความสามารถ คนเสมือนไร้ความสามารถ คนวิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ กำหนดเพิ่มเติม ห้า ไม่เป็นผู้ค้ำประกันหนี้ผู้สูงอายุบุคคลอื่น หก ไม่เป็นคู่สมรสหรือบุคคลซึ่งอยู่กินกันฉันสามีภรรยาโดยมิได้จดทะเบียนสมรสกับผู้กู้ กำหนดเพิ่มเติม ทั้งนี้ผู้สูงอายุที่สนใจกู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพ และมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากกองทุนผู้สูงอายุ โทร ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หรือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทั่วประเทศ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ